ได้แล้วนะคะสามโลร้อยนะคะโอ้สวยโอ
เอาขาย
มันเป็นสวย้
สวยมาก
ใบอ่อนนี่
อ๋อ
เออนี่ใส่ไปเดี๋ยวกูเอาไปใส่บาตรสักสิบลูกก็พอแล้ว
นี่นะคะสวยมากเลยนะคะ เออสวยมาก
ใส่วัดลงไปวัดมันจะสวยแน่นั่นนะเป็นขั้วนะนะมาให้เก๋
ลูกใหญ่ได้ลูกใหญ่เลยลูกใหญ่เนาะ ใหญ่
สิบบาท
สวยมากเลยเนาะ
กูไม่ได้กิน
เอาให้เลยไม่เอาป้า
ไม่เอากู
ไม่ก็จะทำบุญด้วย
ไม่
อ้าวเขาก็
ทำบุญจะได้ป้าฟ้าเลยเออ
เขาก็ทำบุญด้วย
ก็ทำบุญมันก็นี่มันก็ได้ละเยอะแล้วมันก็พออยู่
สวยจังเลยนะแม่ สวย
งาม
แต่ถ้าแม่นะ
มากเลยค่ะ
งาม
ถ้าแม่ชอบแต่ไม่ให้เอาออกนะถ้าแม่มา
ฟ้าก็ห้ามเก็บเก็บนะ
เออ
เอาแต่ไม่ให้เอาออกไป
เออ ก็ได้นี่มันก็ให้มาเยอะแล้วสิบบาทเนาะ เออ
โอ้โห
เอาใส่ไม่ทั่วนั้นต้องยังไง
ลูกใหญ่นะคะ
ใส่เออเอารถใหญ่มันจะได้สวยๆ
อื ม
ทำบุญไม่
หวาน
ยาย
นะป้าเดี๋ยวให้
มากเลย
สวยๆเออเอาไม่ทั่วเราเอามา
เอาอันนี้ก่อนก่อนนะค่อย ค่อยให้อืม
พอมึงอยากทำบุญมึงก็อยากได้สวยๆหรอวะ
เอ
กูขายข้าวกูข้าวไม่
อ
โอ้ไม่ได้เดี๋ยว
มาลูกอ่ะ นี่อ่ะ
มาเออกินตั้งหาก
มาลูกอันนี้ อืม
เออจบแล้ว
อืมมาลูกมาลูก
อีตัวนี้เลยอีตัวนี้มันจะเสีย
อืม
เอา
อืม
เอาหนีมันได้อยู่มันได้แล้วมันไอ้นั่น
จะไปไหนกันนี่ฮะ
ขนาดขี่รถยังลืมเปิดสวิตช์แหละ
หัวเราะชอบใจอ้าวอันนี้วิ่งตามแล้ววิ่งตามแล้ว รอด้วยรอด้วย รอด้วย รอด้วย
กูแลนมาอีกแล้ว
โอ้โหบ๊ายบายแล้วแล้วบ๊ายบายแล้วแล้วบ๊ายบาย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  เด็กๆยังนั่งรถ สามล้อ บ๊ายบายแล้ว ออมสินบ๊ายบายแล้ว จุ๊บ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วน้องไง บ๊ายบายพ่อพ่อจอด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 
อีเวเจ้ายานนะ
สวัสดีค่ะฮะอ้าวไอ้นางยานบ่ลูก โอ้น้องน้องกลัวจระเข้
เออไปคล้องเอาไปคล้องเอาเร็ว กระป๋องก้าได้นะไปคล้องเอาเร็ว
โอ้สวัสดีค่ะวันนี้แม่ดาแฟมิลี่จะมาพา เอฟ ซี มาเก็บผักหวานนะคะ น้องวิวนะคะเก็บผักหวานนะคะ โอ้ โอ้ยนางยานบ่ลูก
ตัดเครื่องก็ห้องเลยนะ
ตัดแล้ว
ชิเลอ
ถ้าว่าไปดึงดึงดึงมาแล้วตัดเป็นท่อนๆเลย
อ๋อไม่กลัวอยากได้
เอ้ยเอา
มันแห้งแล้ว
อ๋อ
ไปแม่ผ้าพวกกับไปเอาเนี่ยไป
มาหาเบ๊บ่ลูก
ไปอะไรนะ
ถ้าเปิดเสียงน้องกลัววิ่งหนี เออเออเออ ไม่ต้องเปิดเสียงนะลูกเนาะ
อ๋อ
โอ้
อยู่ดิ
เปิดเสียงแล้วกลัวบ่ลูก เออไป ไป
เอาไปเลยเกลือมันนะ
โอ้ขึ้นรถลูกเอาขึ้นรถพุ่น
ว่า
อุ้มขึ้นรถไป
มันพาไปพร้อมค่อยได้อีนางนะ
ฮะ
เอาไปเลยเกลือมันนั่นนะ
มันพาไปพร้อมป้ามันอีนาง
เอาไปเลยเกลือมันนั่นนะระวังมันไปเสียงออกมาเด้อไปพุ่นนะ เออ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 
เอาไม้มาใกล้ไหมเก็บผักหวานนะเอาไม้มาใกล้นี่นี่
เร็ว ไป
มีค่อยเอาแค่น้อยเดี๋ยวนี้ก็พอ
เอาให้เพิ่งเอาหน่อยเดียว
เอาเขากันเราไปเก็บตัวอยู่เฮือนเนาะอันนี้
เอาก็เก็บหมดแล้วนี่เราไว้ขายบ่ มี
นี่เราไว้ขายเอาไว้
เอาไว้เพื่ออีเมียนั่นละ
ไม่บีเราอยู่
เพื่อบีแล้วเอาอยู่เอาไปที่เลย
คันมันคันเราบ่เอามันตัวอ่อนก็ให้ไว้เออบีเออบีจะเอาเมื่อเรา
ได้ละมือมาเลย
มามาเยอะมาเยอะ
ที่เสียสีทำมา
เก็บเลยนี่มันละแก่ซาซีสามห้าน่ะเก็บเลยมันยังละโป้งไม่เพราะวันสามมันละโป้ง เก็บเป็นชุดเลย
แล้วแม่จะได้ก็เอาแหละ
เออก็เก็บเป็นชุดเลยละที่เลยไม้ไก่
แรงจ้ะ
ไม้มาไก่
ที่เจอไปแล้วเก็บเข้าที่คนไปแล้วเก็บ
ได้
หอยละ
มาเม่มาเม่ มาพี่มาพี่ มาแดดดูแก้วนะ เจอผมมั้ง ตุ๊กแกมาเนี่ยนะตุ๊กแกว่ะตุ๊กแกว่ะเด้อลูกแม่แม่โอ้ ได้ตุ๊กแกใหญ่เนาะ
เออได้มันไม้มา
อืม
ครับ ลูกต้องงับลูกบอก ลูกครบบอกโอ้อาปากมันบอก มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เก็บผักหวานเร็ว เก็บมาเก็บไปหมดเลยเก็บเป็นชุดเลย ผักหวานอ่ะที่จังนั้น
ก็เลยเอฟเป็นสองถุงก็เลยเอฟเป็นถุงตุ๊กแกกับถุงตัวอ่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวได้ยินทางไปพอเขาเถอะ
อืม
เพราะว่าเอาไปยันมันแจน้ำอุ่นยันมันไม่ตื่น
เราก็อย่างก็ตามมัน
มาแอวเพื่อนเนาะ มาแอวไว้เนาะ
เราก็อย่างก็ตามอย่างเดียว เราก็อย่างก็ตามเดี๋ยวได้ป่ะ แล้ววันนี้จระเข้มันทุกป่ะ นี่จระเข้มันปะ
นี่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  มาเม่มาเม่เชือกกับพี่เชือกนะ
ไม่รู้ว่าที่ไหนนะ โอ้ยนั่งมาจักรยานกันนี่ เดี๋ยวแรงก็แรงนะที่มาเลย มาพี่นั่น มามามาเรื่องจระเข้พี่ลูกมา เออย่างผู้ความมันบ่ ผู้ความมันเด้อ
มา
มานี่
เอาข้าวมานี่น้ำปลาพี่ลูกมาแล้ว
นี่ เออ
อาโหวันนี้มีหลานกัน
มาลูกมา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 อีนั่งมาแล่นมาลูกแล่นมาแล่นมา แล่นมาอีนั่ง แล่นมาเร็วๆแล่นมาแล่นมา
มานี่น้ำปลาหิมาแล้ว
มาขี่จักรยานเร็ว
เดี๋ยว
ไป
เออไปเลี้ยงไป
มาลูกมา ไป
ไปเถอะก็ห่อก่อน
เออ
แล่นมาลูกเบ้บอก
แล่น
แกแก
เดี๋ยวมาแล่น
บืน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  ไป
คนลายบ่อยคนลายแล้วทางดำ
อ่ะขับรถเร็ว บืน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 ไม่ได้คนมองเย็บรถกะไม่ได้คนมองปั้น กับแกะ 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 บืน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  กับแกะ
ก็เราไป
วัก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 
ก็เราไปเก็บตัวอยู่เพื่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แม่ ก็เราไปเก็บตัวอยู่เพื่อนตรงน้ำนะ
เอาเก็บห้องรถเถอะก็ดีกันเก็บห้องรถเบอ
แม่เก็บนะ
ร์ มันมีได้กระยังนี่ว่ะ เออ เฮ้ย เจ้าเข้เจ้าเข้เจ้าเข้ กับแกะ กับแกะ กับแกะกับแกะกับแกะ
บ่อีดาแต่
แล้วไปแล้วลูกกันนั่น แล้ว
แล้วไปเถอะลูก ฮะเอาโทรศัพท์ไปถ่ายบ่โอ้ ไปไปถ่ายไปถ่ายไปถ่ายถ่ายกับแกถ่ายกับแก เออถ่ายถ่ายถ่ายเออโอ้โห ยูทูบรุ่นใหม่ จะถ่ายกับแกอ่ะถ่าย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  ไหนไหนไหนจับยังไงนี่ เอ้า เอ้าถ่าย ไหนดูสิกัน ถ่ายเบ๊จะเก็บผักหวาน เออ ถ่ายให้เบ๊เด้อ ไป อันนี้คือถ่ายแล้วบ่โอ้ถ่ายแล้วเนาะ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เด็กรุ่นใหม่เกิดมาพร้อมกับมือถือนะคะเนี่ย ไหนจะถ่ายอะไรคะ จะถ่ายอะไรคะ ดูดู
ยี่สิบเองมันโลละสี่สิบ
อ่ะขึ้นต้นมะปรางแล้วนะคะตอนนี้
สิบบาทมันก็ไม่จะรู้
ความใครใครกินเลย
มะปรางนะคะมะปรางหวานนะคะสุกนะคะ
ครึ่งโลก็นิดเดียวเองนะป้าเออว่าลูกอันนี้มัน
แม่ดาก็จะซื้อ
ใส่แค่
ไปใส่บาตรนะคะ
ถุงให้นั่นก็พอแล้วถุงไอ้
กินด้วยใส่บาตรพรุ่งนี้ด้วย
ที่เราซื้อวันนั้นนะ ที่เราซื้อกันนะเอาถุงมามาใส่พอ
นี่ปีนขึ้นไปง่ายๆนะคะ
ที่เราใส่พระองค์เดียวเลย
เพราะว่ากิ่งก้านมัน
สิบบาท
กิ่งก้านมันเป็นกิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
กูขอดีก็มึงขอก็บุญ
แต่ว่าลูกของมันดกมากนะคะ
ก็
เอฟ ซี
ไม่ขอมึงเพราะกูจะได้ได้บุญ
ถ้าซื้อเยอะนะคะเขาจะขายราคาส่งให้นะคะ
จะไปบ้าน บ้านไป
ถ้าซื้อเยอะจะขายราคาส่งขายราคาส่งเท่าไหร่แม่ฟ้า
สามโลร้อย
สามโลร้อยนะคะ เอฟ ซี
เออกินไหมวะ
ถ้า เอฟ ซี อยากได้นะคะถ้า เอฟ ซี อยากได้ก็สั่งได้เลยนะคะกำลังสุกนะคะ
หวานมันหวาน
ตอนนี้ ปีนขึ้นไปเก็บนะคะ โอ้ยกำลังสุกกำลังหวานเลยทีเดียวนะคะ เอาฟังพูดมันจังสุกพูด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  โอ้ฟังทางนู้นน่ะสุกเลย พูดฟังพูด แมน
อยู่ทางนั้นก็สุกเจ้าขึ้นไปทางเทิงน่ะมันเจ้าเบิ่งอยู่ข้างนอกมันบ่สุกแต่ข้างใน
อ๋อมันสุกอยู่ข้างในบ่
เออ
นะคะ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี อยากแต่ว่าตอนที่กลับจำปาดงแม่ดาก็จะซื้อเหมือนกันค่ะซื้อไปฝากเพื่อนๆนะคะหรือว่าเอาไปฝากลุงฝากป้านะคะ ตอนนี้ซื้อกินก่อนนะคะ เอฟ ซี สามกิโลร้อยนะคะ
เฮ้ยมันมีของดีแม่งก็ไม่ขาย
นี
พวก่ขี้น้ำเกียบยังไงมันจะได้ยิน
โอ้โห
ไม่ใช่ขนาดเราหูดีๆมันยังไม่ได้ยินเลยเย้ยเราหูขี้มันก็ไม่ได้ยิน
พวงใหญ่ๆสุกๆทั้งนั้นเลยนู่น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  โอ้โห นี่กำลังเริ่มสุกนะคะยังไม่สุกหมดนะแต่ว่าอันไหนเป็นก่อนมันก็สุกก่อนเนาะนี่
เดี๋ยวมันเรียกเยอะๆนะ
ว้า
ขายปลาล่ะ
หวานมากเลยนะคะ เอฟ ซีลูกเล็กแต่ก็หวานมาก
ขายปลาก็ซื้อปลากินไม่ต้องซื้อของดี
แม่ดาว่า
คุณไม่ใช่อะไรจะซื้อปลาทูแม่ไปแกง
จะซื้อมาปลูกสักหนึ่งต้นอยู่นะคะเอฟซี
แกงไว้นั่นต้นลุงปอกเสร็จแล้วเอามา
ต้นเดียวนี้ได้ไม่รู้กี่กิโลนะคะ เอฟซี
ไอ้นกต้นไหนนะสองสามวันไม่เห็น
ดูสิ มันอยู่ใกล้บ้านอยู่ใกล้คนเนาะ
ไปไปมาชนหรือมั้งเลย
อยู่ใกล้บ้านอยู่ใกล้คนแล้วต้นก็เตี้ยดกก็ดกอ้าวหล่นลงมาแล้ว เอื้อมถึงไหมลูก
มึงจะไป
เอื้อมถึงไหมเอ่ย
เรื่องว่า
นี่เตี้ยขนาดเด็กๆยังเอื้อมถึงได้เลยนะคะสอยเก็บกินได้เลยนะคะนี่ คือต้นเดียวเนาะ เตี้ยก็เตี้ยนะคะนี่
ไฟดีอะไรเลยไฟเข้าดีเลย
สวย
มันได้เงินมันดี
เขาได้ต้นเดียวเขาก็ได้เงิน ทั้งได้กินทั้งได้เงินทั้งได้ทำบุญ เราก็ปลูกสักหนึ่งต้นนะคะ เอฟ ซี ปลูกอย่างละต้นเนาะ ปลูกอย่างละต้นเราได้แต่มะม่วงนะแต่มะปรางยังไม่ได้ นู่นคนเก็บมองไม่เห็นเลยค่ะ อยู่ข้างบนนู่น
เออข้างบนมันไม่ดกเหมือนข้างล่างไปเอาถุง
พูดทุกปีนะให้มันหมดแล้วทีนี้หมดแล้วนะให้ตัดให้หน่อย
อืม หมดแล้วก็ไม่ขึ้นเลยวะแม่
เออพอมันพอมันหมดแล้วมันก็ไม่ไม่ตัดมันก็ลืมไปเลย
นี่นะคะอุ้ยมองไม่เห็นคนนะคะ อยู่บนยอดเลยนะคะ เอฟ ซี อยู่บนยอดเลย
หน้าจุกเลยจะได้แต่ข้างบนนั่นแหละ
มองไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นอุ่มมันเป็นพุ่ม พุ่ม
เบอร์มันหนาเนาะมันหนา
เออปีปีปีก่อนนั้นดกเนาะแม่ฟ้าเนาะ
เออนี่ไม่เคยดกเนาะ
มันดกป้าแต่ว่าลงมาทีนี้มันหล่นกอก
โล
อ๋อลมมาแล้วมันร่วงหล่น
เออลงมาเมื่อกี้นี่แล้ว
มันก็ขายได้หลายบาท
อ๋อเป็นทุกปีได้ขายทุกปีเนาะ
ขายโลละสี่สิบบน
เออขายโลละสี่สิบ
แต่ว่า
นี่คนบางคนยังไม่รู้
อันนี้ถ้าถ้าซื้อเยอะนะคะเขาก็จะขายสามโลร้อยนะคะ
แล้วบางคนรู้ก็มาซื้อเอาขายไม่ต้องขายใครเราขายแค่ในบ้านเรานี่นะ
แล้วถ้าขายส่งส่งไหม
ส่ง เอาส่ง
แบบว่าถ้า เอฟ ซีอยากซื้อแบบว่าเจ้าจะส่งให้เขาไหมน่ะนะ
ส่งไม่เป็น
ส่งไม่เป็น
<laughs> ส่งไม่เป็น
ไม่ถ้าส่งจะได้บอกให้บอกเบอร์โทรให้เขาเผื่อเขาจะได้สั่งซื้อ
ส่งไม่เป็น
อ๋อส่งไม่เป็นนะคะ
ก็ส่งก็ราคาสี่สิบ